ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเทคนิคการแปลงรูปถ่ายของเรานะครับ ให้กลายเป็น jigsaw นะครับ เป็นชิ้นๆแบบนี้ คล้ายๆกับรูปตัวอย่างที่ผมโชว์อยู่ตอนนี้นะครับ ด้วยโปรแกรม Photoshop กัน ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการทำกัน ก่อนที่เราจะเริ่มทำงานชิ้นนี้นะครับ ผมก็แนะนำว่าให้เราไปดาวน์โหลดไฟล์ประกอบที่ต้องใช้ในงานชิ้นนี้มาก่อนนะครับ โดยผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปแล้ว แล้วก็ข้อแนะนำในการทำรูปถ่ายให้กลายเป็น jigsaw ชิ้นนี้เนี่ยครับเนื่องจากผมใช้เป็น Action นะครับมาทำการแปลงรูปให้กลายเป็น jigsaw ทีนี้ Action ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันเหมาะจะใช้กับ Photoshop ที่เป็นเวอร์ชัน cc ขึ้นไปนะครับไม่เหมาะกับ Photoshop เวอร์ชันเก่านะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครจะโหลดตัว Action ตัวนี้เพื่อไปใช้ก็ขอแนะนำว่าให้เป็น Photoshop ที่เป็นเวอร์ชันใหม่ดีกว่านะไม่เหมาะกับใช้เวอร์ชันเก่าเพราะว่า effect บางตัวเนี่ยมันอาจจะไม่รองรับนะครับโอเค เริ่มต้นนะครับหลังจากเราเปิดรูปที่เราจะทำการแปลงให้กลายเป็น jigsaw ขึ้นมาในโปรแกรม Photoshop เรียบร้อยนะครับ ก็ให้เราไปที่แถบเมนู Action ตรงนี้ครับ ซึ่งถ้าใครไม่มีแถบเมนู Action ตรงนี้ขึ้นนะครับ ก็ให้ไปที่ Windows ครับ แล้วเลือกที่ Action หรือกดปุ่ม Alternate เอฟ เก้า ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ให้เราทำการ add ตัว Action Script เนี่ยเข้ามาในโปรแกรม Photoshop ก่อนนะครับ โดยเราไปที่ตรงเส้นสามเส้นตรงมุมขวาตรงนี้ครับ คลิกแล้วก็เลือกไปที่ Load Action ครับ เสร็จแล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ที่เราเก็บตัว Action ที่เราโหลดมานะครับ เสร็จแล้วก็เลือกไปที่ Action ตัว Puzzle นี่นะครับ จะเป็นไฟล์นามสกุล เอ เอ็น ที ก็คลิกเลือกครับ แล้วก็กดโหลด โปรแกรมก็จะดึงตัว Action Puzzle เข้ามา ซึ่งตัว Action Puzzle ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะแบ่งไปตามสัดส่วนนะ ไม่ว่าจะเป็นห้าคูณเจ็ด หนึ่งคูณหนึ่ง สามคูณสอง สี่คูณสาม อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เราก็ลองดูก่อนว่าเราอยากจะทำรูปภาพรูปนี้ที่ที่จะทำให้กลายเป็น jigsaw เนี่ยเราอยากจะได้ในสัดส่วนขนาดไหนนะครับ สมมุติว่าอย่างรูปผมตอนนี้มันเป็นสัดส่วนสามต่อสองนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะทำภาพตรงนี้ให้กลายเป็นสัดส่วนหนึ่งต่อหนึ่งเราก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นว่าอ่ะผมอาจจะอยากจะใช้เป็นสัดส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ เป็น jigsaw หนึ่งร้อยชิ้น เขาก็จะมีขนาดไฟล์มาให้ว่าควรจะเป็นขนาดสิบคูณสิบนะครับ เราก็มาใช้เครื่องมือ crop ครับ นี่นะครับ crop tool แล้วเราก็มาใส่ขนาดที่ตรงกับ action ตัวนั้นนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นสิบคูณสิบก็จะได้แบ่งเป็น jigsaw หนึ่งร้อยชิ้นนะครับ เราก็มาใส่ตรงนี้ให้เป็นสิบ คูณ สิบแบบนี้นะครับ จะสังเกตว่าภาพเนี่ยก็จะถูก crop ซ้ายขวาออกไปให้กลายเป็นภาพสี่เหลี่ยมจัตุรัสสัดส่วนหนึ่งต่อหนึ่งแทนนั่นเอง แล้วก็อย่าลืมมาติ๊กที่ตรงนี้ครับ delete crop pixel นะครับ ก็จะเป็นการตัดส่วนที่ crop ทิ้งไปด้วย เสร็จแล้วก็ให้เราคลิกที่เครื่องมือ crop ตรงนี้นะที่รูป แล้วก็ลองขยับตำแหน่งดูครับว่าเราอยากจะ crop รูปประมาณไหนอ่ะสมมติว่าเราตรงรู้สึกว่าเออ crop ตรงนี้มันพอดีแล้วก็เลือกแล้วก็มากดที่เครื่องหมายถูกตรงนี้หรือว่าจะกดปุ่ม enter ก็ได้เนาะ ก็คือเราจะต้องเตรียมขนาดให้เรียบร้อยก่อนนะครับก่อนที่เราจะใส่ action ตัวนี้นะครับอ่ะแต่ว่าถ้าสมมติว่าใครไม่ต้องการที่จะ crop รูปทิ้ง นะครับเราอาจจะอยากได้ขนาดเดิมของรูปเลย สมมติรูปผมเนี้ยอ่ะมันเป็นสัดส่วน สามต่อสอง นะครับ หรือว่าถ้าใครไม่แน่ใจว่ารูปเราเนี่ยสัดส่วนประมาณเท่าไหร่นะครับ เราก็ลองดูก่อนก็ได้ครับ มาที่เครื่องมือ crop แล้วก็ลองเลือก preset ของโปรแกรมดูว่าลองอ่ะผมลองเป็นห้าคูณเจ็ดดูอ่ะผมกลับด้านนะครับ กดตัวนี้เพื่อกลับด้านจากกว้างเป็นยาวสลับเจ็ดมาห้า ห้าเป็นเจ็ดแบบนี้นะก็จะเป็นแนวนอน จะสังเกตว่าห้าคูณเจ็ดเนี่ยผมก็ยังถูก crop นะ เกี่ยวกับตรงนี้เห็นไหมครับแสดงว่ามันยังไม่ตรงกับสัดส่วนของภาพเรานะครับ ก็ลองเลือกดูว่าอ่ะผมลองเปลี่ยนเป็นสองต่อสามอ่ะแล้วกลับด้านเป็นสามต่อสองนะ เป็นด้านยาวด้านนอนนะครับอ่ะสังเกตว่าถ้าเป็นสัดส่วนสามต่อสองเนี่ยรูปผมมันจะพอดีเลยไม่ต้อง crop ทิ้งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะใช้เป็นตัวนี้ แล้วก็ อ่ะถ้าเราโอเคแล้วเราก็มาดูที่อัตราส่วนสามต่อสองครับว่าเราอยากจะทำเป็น jigsaw กี่ชิ้น สมมุติว่าอ่ะในที่นี้ผมจะทำเป็นเก้าสิบหกชิ้นครับ อันนี้เขาแนะนำอยู่ที่สิบสองคูณแปดเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะตั้งตรงนี้ให้เป็นสิบสองแล้วก็แปดครับก็คือสิบสองคูณแปดแล้วก็อย่าลืมติ๊กตรงนี้ครับ delete crop pixel แล้วก็มาคลิกที่เครื่องหมายถูกตรงนี้ หรือว่าจะกดปุ่ม enter ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเตรียมรูปถ่ายก่อนที่เราจะทำ action ในการแปลงเป็น jigsaw ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ อีกนิดนึงนะครับสำหรับใครที่อาจจะมีรูปเป็นแนวตั้งและอยากทำรูปแนวตั้งนะผมแนะนำว่าให้เราไปที่แถบเมนู image ครับแล้วเลือก image rotation แล้วก็เลือกเป็น เก้าสิบ องศา clockwise หรือว่า counter clockwise ก็คือตามเข็มหรือว่าทวนเข็มนั่นเองนะครับเราก็หมุนภาพให้เป็นแนวนอนก่อนนะครับเสร็จแล้วเราก็มา crop ตามสัดส่วนที่เราต้องการเหมือนเมื่อกี้นี้นะครับ crop ให้เสร็จก่อนเราค่อยมาใส่ action เพื่อแปลงมันเป็น jigsaw เสร็จแล้วถ้าเราจัดการอะไรเสร็จแล้วเราค่อยมาหมุนมันกลับตอนหลังได้ ก็คือใช้คำสั่งเดียวกันนะก็คือ image แล้วก็ rotation แล้วก็เป็น counter clockwise ครับหมุนทวนเข็มนะก็กลับมาเป็นแนวตั้งเหมือนเดิมเนาะทีนี้กลับมาที่ภาพเดิมครับ หลังจากที่ผม crop เป็น สิบสองคูณแปด เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะใช้เป็นตัว jigsaw เก้าสิบหก ชิ้นนะครับ สิบสองคูณแปด หลังจากเราปรับภาพเรียบร้อยแล้ว แล้วก็คลิกเลือกที่ตัว action ตัวนี้ครับ เสร็จแล้วก็มาคลิกที่ปุ่ม play selection ตัวนี้ปุ๊บ รอสักครู่นะครับ เราจะเห็นว่าโปรแกรมเนี่ยจะทำการตัดภาพภาพนี้ออกเป็นชิ้น jigsaw เล็กๆ ทีละชิ้นทีละชิ้นทีละชิ้น แล้วก็แยกเป็น layer ให้เราด้วยนะครับอ่ะก็รอสักครู่หนึ่งจนโปรแกรมตัดเสร็จ อ่ะโปรแกรมก็จะสร้างไฟล์ขึ้นมาใหม่ แล้วก็ตัดภาพนี้ออกเป็นชิ้นชิ้นชิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับโปรแกรมก็จะถามว่าจะให้ตัวโปรแกรมเนี่ยจัดการใส่เงาให้กับชิ้นส่วนของ jigsaw ให้ด้วยเลยไหมนะครับ เราก็กดที่ continue ครับ จะสังเกตว่าตัว jigsaw เนี่ยก็จะถูกใส่เงาให้มันมีลักษณะเหมือนมันนูนเป็นชิ้นๆแยกออกมาจากกันเนาะโปรแกรมก็จะมี effect จัดการตรงนี้ให้เรียบร้อยเลยนะครับเสร็จแล้วเราก็คลิกปุ่มโอเคครับ เห็นไหมว่าชิ้น jigsaw เนี่ยก็จะถูกใส่ effect ทำให้เหมือนมันมีลักษณะเป็นนูนแยกออกมาจากแต่ละตัวแต่ละตัวเนาะเพียงแค่นี้เราก็จะได้รูปที่ถูกตัดแบ่งเป็นชิ้น jigsaw เป็นชิ้นๆชิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะสำหรับการทำรูปถ่ายเป็น jigsaw ชิ้นๆเนาะง่ายมากเลยมี action เข้ามาช่วย ทีนี้ผมก็จะมาตกแต่งใส่รายละเอียดรูปนี้เพิ่มเติมให้มันน่าสนใจนะโดยการเอาตัวภาพ jigsaw ที่ตัดเสร็จแล้วเนี่ยไปวางบนพื้นหลังสวยๆนะเพื่อให้มันดูมีความน่าสนใจมากขึ้น ก็ผมจะทำการขยายพื้นที่หน้าชิ้นงานออกไปก่อนนะครับโดยผมจะไปที่เมนู image ครับแล้วก็เลือก Canvas Size แล้วก็ผมจะเปลี่ยนตรงนี้เป็น inch นะครับ แล้วก็เปลี่ยนค่า width ตรงนี้เป็น สิบห้าครับแล้วก็เปลี่ยน height เป็น สิบเพื่อที่จะขยายออกไปเป็น สิบห้าต่อสิบ นะครับเสร็จแล้วก็คลิกปุ่มโอเคครับ ก็กดปุ่ม Ctrl ลบเพื่อซูมออกนะครับเราก็จะเห็นว่าโปรแกรมก็จะขยายพื้นที่ของชิ้นงานออกมาโดยที่ไม่ขยายตัว layer ข้างในด้วยนะครับ เสร็จแล้วผมจะเลื่อนลงมาครับที่ layer บี จี อาร์ ข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็คลิกเลือกไว้ แล้วก็ให้เราเปิดไฟล์ background ที่เป็นรูปไม้อันนี้ที่ผมใส่ลิงก์ไว้ในใต้คลิปให้เรียบร้อยแล้วนะครับ หรือว่าใครอาจจะมี background สวยๆที่น่าสนใจกว่านี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ ก็ให้เราใช้เครื่องมือ move tool ครับ แล้วก็ดึงรูปนี้ เข้ามาที่ไฟล์งานชิ้นนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ผมจะตั้งชื่อ layer นี้ว่า wood bg แล้วกันครับ แล้วก็กดปุ่ม Ctrl T ผมจะซูมออกนะครับโดยการกดปุ่ม Ctrl ลบ แล้วก็ย่อภาพนี้ครับ ให้มันพอดีกับรูปเราจะได้เห็นรายละเอียดของตัวไม้เนาะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ Enter ครับ ขยับนิดนึงให้มันพอดี แล้วผมจะกดปุ่ม Ctrl ศูนย์นะครับ เพื่อซูมภาพให้พอดีกับหน้าจอผมอาจจะทำการตกแต่งเพิ่มเติมโดยการขยับชิ้นส่วนของ jigsaw ออกมาแบบวางให้มันกระจายกระจายออกมาจากกันบ้างนะครับ วิธีการครับก็ให้เรามาใช้เครื่องมือ move tool นะครับ หรือว่าจะกดปุ่มตัว V ก็ได้เนาะ แล้วก็มาติ๊กตัวนี้ครับ auto select แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ให้เป็น layer ครับ เพื่อที่เวลาเราคลิกเลือกที่ชิ้นส่วน jigsaw ชิ้นไหนเนี่ย โปรแกรมก็จะเลือกไปที่ layer นั้นให้เลยอัตโนมัตินะครับ ถ้าเราไม่แน่ใจว่าเราเลือกอันไหนอยู่ วิธีการหนึ่งที่เราช่วยเรามองเห็นและชัดขึ้นก็คือ ให้เรามาติ๊กเครื่องมือ show transform control ตรงนี้ก็ได้นะครับ จะเป็นการโชว์เครื่องมือในการปรับขนาดของวัตถุให้เราเลยนะครับว่าเราเลือกชิ้นนี้อยู่ อ่า อย่างนี้ก็ได้นะจะเราจะได้ทำงานง่ายขึ้นเนาะ อ่า ทีนี้เราก็ปรับตำแหน่งมันครับที่เราอาจจะมาวางตรงนั้นตรงนี้บ้างเนี่ยให้มันกระจายเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าใครอยากจะปรับแต่งแบบไหนเนาะ อ่าถ้าอย่างกรณีกรณีที่ชิ้นส่วนบางชิ้นเนี่ยมันวางอยู่ข้างล่างใช่ไหมครับ เราอยากจะให้มันวางอยู่ข้างบน เราก็เลือกที่ layer นั้นครับ แล้วก็ดึง layer นี้ขึ้นไป เอาไปไว้ที่ข้างบนนะครับบนสุดเลยก็ได้นะครับ แบบนี้ อ่าเห็นไหมว่าชิ้นส่วน jigsaw อันนี้ก็จะมาวางอยู่ด้านบนเรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็เหมือนเดิมครับ ปรับตำแหน่งมัน อันนี้ก็แล้วแต่นะว่าใครจะปรับมากปรับน้อย อ่ะผมเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปผมจะทำการใส่รายละเอียดเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ โดยการใส่เงาให้กับตัว jigsaw เพื่อให้มันดูเหมือนเราวางอยู่บนแผ่นไม้จริงๆนะ มันจะได้ดูไม่หลอกตานะครับ โดยผมจะทำการกรุ๊ปชิ้นส่วนของ jigsaw ทั้งหมดไว้ในกลุ่มเดียวกันนะครับ ก็ให้เราคลิกเลือก layer ชิ้นส่วน jigsaw นะครับ ตั้งแต่ชิ้นสุดท้ายแล้วก็เลื่อนไปที่ชิ้นบนสุดครับ กด Shift ค้างไว้นะครับ แล้วก็เลือกชิ้นบนสุดแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นการเลือกตั้งแต่ layer ล่างสุดนะครับ ขึ้นมา layer บน เสร็จแล้วก็เราคลิกที่ปุ่ม Create a new group ตรงนี้ครับ โปรแกรมก็จะกรุ๊ปชิ้นส่วน jigsaw ทั้งหมดเป็นกรุ๊ปเดียวกันนะ ผมจะตั้งกรุ๊ปนี้ว่า jigsaw แล้วกันครับ เสร็จแล้วก็ให้เราเลือกที่กรุ๊ป jigsaw ตรงนี้ครับ แล้วก็ไปที่เครื่องมือ add new layer style อันนี้นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ drop shadow นะครับ ก็จะมีแถบเมนู layer style ขึ้นมาเนาะ ที่แถบเมนู effect drop shadow นะครับ ก็ให้เราเปลี่ยน blend mode ตรงนี้ครับ ให้เป็น linear burn เสร็จแล้วก็ใส่ opacity แค่ประมาณสัก สี่สิบ ก็พอนะครับ แล้วก็ตรง use global light ตรงนี้นะครับ ผมจะติ๊กเครื่องหมายติ๊กถูกออกนะครับ แล้วก็ใส่ค่า angle เป็น เก้าสิบ นะครับ ส่วนค่า distance ตรงนี้จะใส่เป็น สิบสอง นะครับ spread เป็น ศูนย์ แล้วก็ size จะใส่เป็นประมาณ สิบห้า นะครับ เราจะเห็นว่ามันจะเริ่มมีเงาขึ้นมาเนาะ ดูเหมือนมันวางอยู่บนพื้นมากขึ้นนะครับ เสร็จแล้วต่อไปก็จะใส่เป็นตัว Effect Bevel and Emboss นะครับ เพื่อให้มันมีความหนาของตัวชิ้น jigsaw เพิ่มขึ้นอีกนิดนึง แล้วก็จะใช้สไตล์เป็น Inner Bevel ครับ เทคนิคตรงนี้เป็น Smooth Depth ตรงนี้เป็น หนึ่งร้อย Direction เป็น Up แบบนี้ถูกแล้วนะครับ ส่วนไซส์นี่จะเพิ่มเป็นสักนิดนึงเป็น สี่ ครับ แล้วก็ Angle ตรงนี้นะครับ ผมจะมาติ๊กเอาตัว Use Global Light ตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็ใส่ค่า Angle ตรงนี้เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสาม อ่าตัว Attitude ก็เป็น สามสิบ ครับ แล้วก็ Card Contour ก็เป็น Linear แบบนี้ ส่วน Highlight Mode ตรงนี้นะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็น Linear Dot ตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็นสีขาว Opacity ผมจะเพิ่มขึ้นเป็น แปดสิบ นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น Multiply สีดำ แล้วก็ Opacity ห้าสิบ นะครับ ผมลองติ๊ก Preview ดูให้ดูนะครับ จะเห็นว่ามันก็จะได้เงาแล้วก็ได้ส่วนไฮไลท์ทำให้ตัว jigsaw มันดูนูนแล้วก็เหมือนกับเราวางอยู่บนพื้นหลังที่เป็นไม้ได้สมจริงขึ้นนะ ดูไม่หลอกตานั่นเองนะครับ ถ้าเรียบร้อยตามนี้แล้วเราก็คลิกปุ่มโอเค ซึ่งค่าตัวเมื่อกี้เราก็สามารถดับเบิลคลิกที่ตรงแถบ Layer Effect ตรงนี้เพื่อกลับไปแก้ไขได้นะ ถ้าใครอยากจะปรับแต่งอะไรเพิ่มเติมก็อันนี้ก็แล้วแต่นะครับอ่ะของผมประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วผมจะเลือกที่ตัวกรุ๊ป jigsaw นะครับ แล้วก็อาจจะหมุนมันนิดนึงก็ได้ครับอ่าให้มันดูแบบวางเฉียงๆเนาะ มันจะดูน่าสนใจขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็อาจจะขยับตำแหน่งมันก็ได้ครับ ประมาณนี้ ถ้าเราได้แล้วเราก็กด enter ครับ ที่เหลือก็เราอาจจะทำการพิมพ์ข้อความอะไรใส่เข้าไป อันนี้ก็แล้วแต่ละครับว่าใครอยากจะไปตกแต่งอะไรตรงไหนนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ไม่ยากนะสำหรับเทคนิคการแปลงรูปถ่ายให้เป็นชิ้นส่วน jigsaw เนาะก็มี action เข้ามาช่วยให้เราทำงานง่ายขึ้นนะครับ เราก็ได้ภาพเท่ๆนะครับ เอาไปทำเป็น story เป็นไดอารี่อะไรเงี้ยก็แล้วแต่ว่าใครอยากจะตกแต่งยังไงเพิ่มเติมก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ ก็สำหรับใครที่มีคำแนะนำหรือว่าข้อสงสัยต้องการติชมอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็พิมพ์เข้ามาพูดคุยกันได้นะทั้งในคอมเมนต์หรือว่าในเพจ Facebook ก็ได้นะครับ หรือว่าใครที่อยากเรียนรู้เทคนิคอะไรใหม่ๆก็อย่าลืมกด sub กดติดตามกันไว้นะครับ จะได้เรียนรู้เทคนิคในการออกแบบใหม่ๆอยู่เรื่อยๆนะครับ ผมก็จะพยายามหาคลิปอะไรที่น่าสนใจมาอัพเป็นระยะระยะนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็คงต้องลากันไว้เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกคนครับ
Bye bye.